อ้าวสบายดีเอ้ยเกษา
โอ้ยสบายดี
กำลังเฮ็ดหยังเด้อนี่เนาะก้มเงยก้มเงยอยู่
หดสวน หดสวน
อืมกำลังยุ่มน้ำสิไปหดผัก
โดย
อ่าโอ้พี่น้องเอ้ย
คนหนึ่งเป็นผู้หิว
ตอนค่ำๆแรงๆมื้อนี้เนาะ
โดย
เป็นนี่ไดคือสิเมื่อยๆแท้เดียวนี่ สิมาหอบ ยุ่มน้ำมันพืชบ่
โดย
อื
นั่นก็บริพืชได้แหละ
ม
พืชลายจุมันนั่น
จนสิฮักเอ้าฮักแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะเบิ่งหั่น อืมเรียบร้อย
โดย
ระวังเด้อมันตกเด้อนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเสือกผูกคอนไว้เด้อ
โดย
<laughs> เออจังไดก็ บ่เห็นได้นี่พี่น้องเอ้ยมันลงได้นี่เนาะ
โดย
อืม กำลังหดผักอยู่
โดย
โอ้หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำนะบอกมื้อนี้
สิอุ่นเอา
อุ่นข้าวเย็นเอา
โดย
โอ้โดยพี่น้องเอ้ยไปฮอดใส่อะไรเฮือนเจ้า ยังคือเก่า
โดย
โอ้ยังอยู่ซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้วอันเพื่อนในตุกก่อน
<laughs> เอ้พี่ทางไอ้ตุ๊กเพิ่นก็มาขอพักบ่
โอ้ยสบายดี
สบายดีขอ
มาขอเบี้ยมะเขือไปปลูก
อืมขอเบี้ยมะเขือมาปลูก
โดยเพราะว่าเพิ่นบานหลายเด้
เอาเลย พี่น้องเอ้ยแม่นแล้วเนาะละวานเป็นนานอยู่
ปลูกก่อนเพราะว่ามันเป็นก่อนกะมาปลูกกินก่อนว่าซะ
เอ อโดยโดยสบายดีเนาะไอ้เนาะทางนี้เนาะ โอ้กำลังเฮ็ดไปสร้างอันนี้ กำลังหดพักอยู่โอ้โดยพี่น้องเอ้ยค่ำๆแรงๆไปซี่หดพักหดหญ้าเนาะ เอ่อทางบ่จันกะ มา เยี่ยมมายามเมืองก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามาแต่พูดทางเลขสิบผู้พี่น้องเอ้ยเอาเนาะกะกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเอ้ยเอ่อพบพ่อกับบ่าวจันอีกตอนค่ำๆแรงๆคือเก่าเนาะ อ่ามื้อนี้ก็มา หมู่บ้านสายบุญพี่เด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะหมู่บ้านน้องทงพี่น้องเอ้ย เอ่อมากับ คือขึ้นมวลชื่นคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะเอ่อเสียงห้องโฮเซล เอ่อเป็นหมู่บ้านแหละพี่น้องเอ้ยบ่ง่วงบ่เหงาบาดนี้เนาะ เอ่อคือขึ้น <laughs> เสียง ยั่วยั่วอยู่พี่น้องเอ้ยผู้ทางนั้นก็เฮือน พ่อบ้านทงเฮาป้าโตกำลังเฮ็ด อ่า เพดานทางนั้นก็พี่น้องเอ้ยเอาเดี๋ยวว่าจันสิพาพี่พี่น้องเข้าไปเบิ่งอีกเนาะว่าคืบหน้าฮอดไสแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มา เฮือนเอื้อยเกษาเบิ่งก่อน เพิ่น ไปฮอดไสแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยังอยู่เนาะยังบ่ทันดำเนินการเทื่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่า สร้างเฮ็ดเฮือนของเอื้อยล่ะเอื้อยอัน ตุกอยู่เนาะ โอ้มีหยังซะอันนี้ โอ้ยเป็นลูกแก้วเนาะ เป็นลูกแก้วมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เออมาเรียบร้อยเรียบร้อย พี่ ทางนี้เนาะฮดพักพี่น้อง ปาดโธ่ เออ หมักพริกหมักพายกับเขียวอุ้มทุ่มได้พี่น้องเอ้ยเนาะใส่ขี้แว่เนาะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ เอาขี้แว่เอา
โดย
อ่าตัวพี่น้องเอ้ยนิ่นอ่า ปลอดสารพิษเอาเนาะ อืม เอาขี้เอาขี้แว่มานั่นเอาเด้อนี่เนาะเอาขี้แว่มา ใส่เงาเพิ่น อ่าตัวหมักพริกยังก็เป็นดอกไว้แท้นี่เนาะ
ใช่แล้ว
หากก็เป็นเบี้ยก็เป็นดอกเลย
ตัวนั้นเป็นหมากนะ
อืม ผู้
ตัวสุดท้าย
เป็นหมากเฉยทางนี้พี่น้องเลย ปะโต ต้นหาก็ได้คืบเดียวเป็นหมากเลย แนวสีหังสีมีแล้วแบบนี้ <laughs> เนาะเออไอ้สมบัติแล้วไปเฮ็ดสูตรได้นี่พี่น้องเลย ปลูกพริกกันบ่วิทอดผามือเป็นหมากเลย เยี่ยมกระดันแดดไปจังเนาะ เออหมักพริกนั่นจะหมักพริกสามฤดูพี่น้องเลยเนาะ
นี่คือเนื้อก็เพชรละว่ะ
อืม น่าจะหมักพริกสามฤดูแหละ เอ่อได้กินหมากสามเทื่อนะปีหนึ่งนี่พี่น้องเลย อืม เออมีไปสร้างกินแรงมื้อนี่
ไม่ได้มีพี่สั่ง
ยังบ่มีไปสั่งเลย เอาเลยจ้ะพี่น้องไอ้ปลากระป๋องบ่เตียงยังบ่มีไผแวงให้บ่
เออปลากระป๋องมีเอ็นว่าแต่งเรื่องให้เยอะ
โอ้บ่เตียงเพิ่นแบ่งให้แล้ว
โดย
เออนึกว่ายังบ่ทันแบ่งนะบ่จันสิเอาให้สิหรอก
โดย
เออแล้วแบ่งให้อยู่เนาะ อืมเฮ็ดอีได้กินเจ้าเฮ็ด สูตรบอกสูตรนี่กว่า อย่าบ่มีสูตรเฮ็ดให้มันแซ่บนะ
แต่ที่เกิดก็ว่าจะเฮ็ดแล้ว
เออยันว่าเนาะอยากถามเบิ่งนี่นะเออยันว่ามีเคล็ดลับ เออเคล็ดลับความแซ่บบ่คือกันได้หลายคนเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีหลายคนอยู่พี่น้องเอ้ยแนะนำมาสูตรหลายสูตรหลายแบบบางคนก็แนะนำว่าให้ใส่ แกงใส่อันว่า บุญเส้นว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมแกงใส่บุญเข่นแล้วก็เอาหัวบัวซอยใส่ว่าซั่นแซ่บว่าซั่นเนาะ อืม
บินแล้ว
อ่าโต เอ่อยุ่มจนก๊อกจนเพจนพังไปข้างนึงเลยอันนี้เนาะ
โดย
อ่าโต
มันมีได้เลยจ้ะ
โดย
มีแต่สูบเอานี่แหละ
เออ ดีกว่าหมูมีได้เนาะ
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยคำหมูมีนี่ก็จักเจ้าน้ำเสียได้มายุ่มมาหดพาคนเนี่ยเนาะ
โดย
อืม เจ้าเจ้าเอาอึกจำบึกเอาพี่น้องเอ้ยมีแล้วแนวกินเนาะปลากระป๋องมีอยู่บ่ยังเบิดแล้วบ่
ยัง
เออเพิ่นเอาให้จักป่องก็มื้อน่ะ อืมยังอยู่เนาะ
โดย
ถ้าว่ายังนะบ่จันบ่ให้ได้มื้อหน้าผู้ใดสิให้เด้อ
โดย
<laughs> มื้อนี้อันกินโตเก่าไปก่อนเนาะอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเอาซะพี่น้องเอ้ยเอ่อแกะปุ๊บกินปั๊บโลดเนาะสะดวกสบาย
โดย
คักทางไหนเนาะ อ่ะโอเคซะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวอาจารย์เข้าไปเบิ่งเฮือนของ อ่าน้องทงเพิ่นก่อนบาดนี้ไปฮอดไสได้เนาะ อ่าสำหรับเฮือนของเอื้อยนี่ มือสร้างมาผู้ใดเนาะเดี๋ยวอาจารย์สิซื้อใบประตูมาให้เด้อ
โดย
โดย
ใบประตูใหญ่สองใบ
โดย
โดย
กับอ่าใบบงยืนบงหยังอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เออโดยโดยโดยอ่ะโอเคสำหรับนี้ไปก่อนเด้อ
โดย
โดยสบายดีเนาะทางนี้เนาะ <laughs>
สบายดี
อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้บ่จันเข้ามาหน้าเฮือนหน้าซานของน้องทงเพิ่นพี่น้องเอ้ยหลังจากที่บ่ได้มาโดนนานเติบแล้วเนาะมาแล้วก็ป๊อดโตพี่น้องเอ้ยมีหยังอันนี้เนาะเอ่อโรงจักรโรงงานไม้บ่นี่พี่น้องเอ้ยเอ่อให้กว่าบันไดอ่าสะพานรถไฟฟ้ากรุงเทพมหานคร <laughs> เอ่อเป็นวงเป็นเวียนกันอยู่นี่พี่น้องเอ้ยอ๋อเพิ่นเฮ็ดห้างตีเพดานเนาะโอ้ได้หลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ยเอ่อโอ้ยทางนี้กับพี่พี่น้องเอ้ยปัดกวาดทำความสะอาดอยู่สบายดีเด้อน้องทงทางนี้
สบายดี
สบายดีสบายดีเนาะเป็นที่ใดสร้างเขาคิมิตจะม้อยเมื่อแล้วบ่
เพิ่นเมื่อแล้ว
โอ้มาคำมื้อนี้เนาะบ่ทันครับ
หาก็ หาก็เมื่อมากินนี่เด้
เออโดยพี่น้องเอ้ยเออมีหยังซะอันนี้โอ้เป็นขอบขอบตีเพดานเนาะอ๋อสีลายไม้อย่างดีเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เป็นแผ่นอ่าแผ่นเรียบคักแล้วอันนี้เนาะอืมเฮ็ดได้ฮอดใส่ได้ข้างในเลี้ยวแล้วบ่เนาะยังอยู่โอ้หาก็ได้ทั้งข้างเนาะ
โดยทางข้างกับทางเทิงพุ่นเด้
โอ้ เออกับทั้งทั้งทั้งนี้เนาะโอ้เรียบร้อยหมดแล้วทั้งทางพี่น้องเลยมันกำลังเฮ็ดสิเกี่ยวมานี้บัดนี้เนาะ
โดย
อ๋อ
ทางกลางมาพี่แล้วแล้วก็รีบของแม่น
โอ้ยังเอียกแต่ทางนั้นพี่น้องเลยโอ้โตเนาะเออรถรางเอาดินเอาแห่มากึบอยู่พี่น้องเลยทางนั้นเนาะอ๋อโดยเอ่อทางนี้ก็หน้าบ้านหน้าเฮือนสะอาดสะอ้างบัดนี้เนาะนึ่งข้าวนึ่งน้ำนะบ่น้องมื้อนี้
ยัง
ยังบ่ทันนึ่งซ้ำ
โดย
โอ้บ่ยากดอกค่ะมีอันว่าเตาแก๊สนี่เนาะ
โดย
เอ่อใช้ชาน้องๆไปทางใดเบิดแล้วมื้อนี้
เพิ่นไปโรงเรียนมาแล้ว
อืมน้องน้องอันผู้วงก็ยังพันมาซ้ำ
โดย
อืมโดยโดยพี่น้องเอ้ยมีไปสั่งสกินมื้อนี้
มื้อนี้ก็
สิบ่มุม
มีของป้าอยู่หลายกล่องอยู่
<laughs> โอ้โดยมีกับมีอยู่บ่มันยังยังหลายอยู่บ่กระป๋องปลา
โดยยังหลายอยู่
ห่วยคอนี่กว่าสักจักอัน
สิขอนำบ่าวจันนี่แหละ
โอ้โดยนี่ว่าจันก็ว่าสิมาให้อยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่เสียงเพิ่นมาให้แล้วมื้อนั้นเนาะเอาเพิ่นเอามาให้จักจักกล่องเกาะ
โดย ประมาณห้าสิบกล่องนี่สิแหละเอามาให้ช่างไปกินนี่แหละ
ปอ ให้สร้างเพิ่นกินน้ำ
โดย
เออแซ่บอยู่บ่เป็นนี่ใดน้องกิน
กินก็แซ่บ
แซ่บเนาะ
โดย
เจ้าเฮ็ดนี่ได้กินมันจังแซ่บ
บางทีก็แบบไข่แล้วก็กินเลย
กินเลยบ่ต้องปรุงต้องแต่ง
โดย
ป๊าดเจ้าพี่น้อง <laughs> เออพอได้ตัวนี้แล้วยออันสร้างเพิ่นเนาะ
โดย
อืมโอ้ยพี่น้องเอ้ยเอ่อสร้างเพิ่นก็มาคู่มือบ่เฮ็ดนี่
โดย
มาคู่มืออยู่ช่วงนี้เนาะโอ้พี่น้องเอ้ยเอาจังซั่นมื้อนี้บ่จัดมาเพิ่มอีกเนาะ
โดย
เอาไว้ให้อันอ่าสู่สร้างเพิ่นกินเนาะเอาสามอันพอได้เอาเนาะเอาสองอันก่อน เพิ่มมาอีกสามกล่องยันว่ามันบ่พอกินเนาะให้กินหลายคนพี่น้องเลยเออห้าสิบกล่องบ่ว่าติว่าเชียงเพิ่นเอาให้
โดย
ห้าสิบอันห้าสิบป๋องเนาะ อืม อ่าอัดแน่นได้พี่น้องเลยสี่โตเลยเนาะแซ่บเนาะ คือกันกับอัน อ่าทั่วไปเลยเนาะ อืมมันบ่แบบนั้นได้พี่น้องเลยเข้มข้นกว่าอีกสมจักพี่น้องเนาะอ่าซ้ำกันเลยแบบรสชาติแบบคล้ายๆเดียวกันพี่น้องเลย กับสามแม่ครัวเฮาเนาะ โอ้แซ่บแซ่บแซ่บมื้อนี้ เออ โอ้พี่น้องเลยหลังจากชิกออกมาเป็นนี่ไดน้อง
ก็
เที่ยงทำขึ้นกว่าเก่าอยู่เนาะ
ดีอยู่ดีอยู่ โดย
เออก็บ่ได้มาเยี่ยมมายามโดนเติบเลยได้พี่น้องเลยเป็นนี่ใดแล้ว ปุ่มไม้ปุ่มตอกเจ้ากกไม้กกตอกหมากม่วงหมากมัน ผักหญ้าหาหุ่นปลูกคือเก่าอยู่แล้วว่า
โดยก็ปลูกคือเก่าอยู่
เอ อโดยพี่น้องเลยเนาะ เออ พี่ สะอาดสะอ้างขึ้นกว่าเก่าได้พี่น้องเฮือนซานเนาะ อืม โอ้มีอันแนวตากผ้าตากเพเนาะทางหลังบ้านเนาะ เอาแบบอันไม่อย่างไพ่ พลาดเลยพี่น้องเลย โอ้ นี่ โอ้พักเจ้ามันเป็นหยังเกาะนี่ โอ้เอาเพิ่นเอาใส่พุ่น
โดย
<laughs> เออเอาใส่พุ่นนั่นว่าขี้แบะเนาะ
โดย
ว้าผู้พี่น้องเลย หมากเครือหมากแข้ง หมากม่วงก็เป็นหลอกอีกเลย แม่นบ่นี่เนาะ ซ้ำซ้อนกันไปเลยไอ้นี่พี่น้องเลย เออสมมาคน เอ่อบุญมีพี่น้องดวงดีปลูกยังกะเป็นหมากเป็นผล <laughs> นี่ เนาะ เออพี่ก็หมากไงนึง นี่ โอ้พี่น้องเลย กำลังกำลังเนาะ โอ้ต้นยังน้องอันนี้ ดอกมะลิบ่ดอกยังเกาะ โอ้โดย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  เอามานี่ก็มาอัปเดตเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านเจ้าเนาะ เป็นนี่ใดทางในผู้สะดวกสบายอยู่
โดย
ใส่ยังบ่เบิดบ่อันว่า อันนั้นเจ้าเก็ต
ยังบ่เบิด
ยังบ่เบิดอยู่โอ้แสดงว่าอยู่หลายๆมื้อเติบได้ซะนี่เนาะ
โดย โดย
จักมื้อเลยก็ค่าใช้มานี่
ก็ได้สี่ห้ามื้อแล้ว บ่แม่นเป็นเดือนแล้วบ่
อืม ตั้งแต่บ่าวเสียงเพิ่นมาให้แรกๆพุ่นใดยังบ่ได้เปลี่ยนจักเทื่อยังบ่ได้ไปเติมจักเทื่อบ่
ก็ ประมาณได้ประมาณสองอาทิตย์แล้ว
อ๋อ
บ่ฮอดเดือนหรอก
ยังบ่เบิดอยู่
โดย
ยังเนาะ
โดย
อะไรซะพี่น้องเอ้ยแสดงว่าทนซะเนาะประหยัดอยู่ได้ซะอันนี้
ถ้าเบิดก็มีถ่านอยู่ทางหลังผู้สี่ซอบบ่
เอ่อโดยเอาทานแก้ไขเอาก่อนเนาะจุอยู่พี่เด้ออย่ามันอูดเทือนได้พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
<laughs> เออเนาะ เอ่อกำมันเบิดกับพอแล้วพี่น้องเอ้ย หาจ้างรถเข็นนั่นเอื้อยตุกพอแล้วไปเอาอยู่ในเมืองผู้เนาะ
โดยมันก็ถ่านนี่แหละบางเทื่อมีนั่น
<laughs> อืมเอาทานแก้ไขน้ำเนาะย่านเฮากับย่านบ่มีเงินมีคำไปเติมได้พี่น้องเอ้ยเติมเทื่อนึงจักเท่าใดเนาะถามเอาเสียงเพิ่นอยู่บ่ บ่จันบ่เคยมียังบ่เคยฮู้พี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็ เรายังบ่แน่ใจคือกันเราซื้อมากันเรายัง
อืม เราก็ยังบ่เคยเติมจักเทื่อคือกันเนาะ
โดย
เออคือสิแพงเติบอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันใช้ได้ยะเฮิงเติบเนาะ
สิเอารถบ่จันแล้วมันจะง่าย
อืม <laughs> ได้พี่น้องก็ถามเบิดพุ่นแหละเนาะถ้าบอกเด้อมันเบิดเด้อ เอ่อสิอาสาแก้มาให้ได้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าเพนผ่านมาทางนี้พอดีเนาะ อืมดีใจน้ำน้องเลย มี พี่ดงเพดานวันนี้เนาะ โอ้ คักแรกคักแรกพี่น้องเลยจักคนก่อสร้าง
สร้างสามคนอยู่ใน
อืมสามคนพี่น้องเลยเนาะ อ่าเลี้ยงเพิ่น คาบหนึ่งบ่
โดยเลี้ยงเพิ่นคำ
คาบคาบเที่ยงเนาะ
โดย
อ๋อ โดยโดยพี่น้องเลย เออเอาซะเนาะค่าพื้นค่าไฟยังบ่ได้เสียที่เดือนแรกเนาะ
เดือนหาก็เสียได้เดือนหนึ่งแล้ว
เท่าไรก็
ก็บ่ฮู้คือกันทางบ่เสียงเพิ่นจ่ายนะ
เอาพี่น้องไอ้บ่เสียงหับใจ พื้นค่าพื้นค่าไฟให้เลย
โดย
เอาแล้วพี่น้องเอ้ย
ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นคือกันนั่นแหละฝากมาก็
อืมเอ่อทางผู้ใหญ่เพิ่นรับผิดชอบการเสียค่าไฟให้เนาะ
โดย
โอ้คือสิแพงเติบอยู่ได้เพราะว่าดึงไปเฮือนนั่นเฮือนนี่น้ำเนาะ เอ่อน้ำตอนนั้นพี่น้องเอ้ย เออเอาเอานี่ใดกะดีมุกดีใจเอาปลากระป๋องและย่อเพิ่นเนาะ
โดย
เออสะดวกสบายพี่น้องเอ้ยปั้นข้าวมาตุ้ยโดดโอ้บ่แล้วก็หิว
มีข่าวอยู่ได้
<laughs> มีอยู่บ่ข้าว
<laughs> โดย
โอ้มาลองอยู่ซั่น เออข้าวเย็นบ่ข้าวร้อนบ่น้องล่ะ
ข่าวก็ข่าวแต่เช้านี่
อืม
ก็ยังอันนั้นอยู่
อืมมาลองมาลองอยู่จะคำหิวอีดีได้พี่น้องเอ้ย เออ เดี๋ยวมาลองมันปลากระป๋องน้องเพิ่นอีกก่อนเอามาให้เราแล้วก็ลองให้ลองเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ขออนุญาตไปล้างมือก่อนเด้อสักหน่อยหนึง มานั่งเบิ้งบาดนี้พี่น้องเอ้ยแกะให้อันเบิ้งอยู่อันหนึง แกะปุ๊บแกะก็ง่ายๆพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเจ้า นี่
ปลากระป๋องนะ
อัดแน่น มามา
ฮึดปลากระป๋อง
เจ้าตั้งอันได้อยู่บ่ซื้อเพิ่นว่าทางบ่เตียงเพิ่นมีโปรโมชั่นได้แบบว่าถ้าเจ้า อ่าคิดคอนเทนต์แบบว่า ถูกใจแล้วเราให้ไปเลยลังหนึ่ง ร้อยร้อยกระป๋อง นอนคิดเลย นั่งคิดนอนคิดว่ามันสิถูกใจแล้วบ่นะ อ่าแบบ <laughs> คอนเทนต์ดีๆพี่น้องเอ้ยเนาะเออแบบว่ามัน
คอนเทนต์อะไรเนาะ
มันน่าสนใจแน่นะเกี่ยวกับ ซื้อว่าเตียงเพิ่นกับปากปองนี่แหละ
อ๋อ
เออตั้งในใดก็ได้เนาะ
แต่มีคอนเทนต์แหละเราให้ร้อยกระป๋องเลยบ่
<laughs> แม่นเราใช้เลยร้อยกระป๋องเนาะเอาเทมอยู่ตรงละ อืมโอ้แน่นดีๆเนาะนี่
เดี๋ยวนะ
อัดแน่น ปลากระป๋องบ่อเตียง
ปลากระป๋องหัวเตียง
สิบ่ <laughs> นี่เนาะ อัดแน่น เนื้อเน้นๆปลากระป๋องบ่อเตียงทองสิบ่เอาแบบนั้นบ่ อืม
ขึ้นกันขึ้นกัน
<laughs> หิวข้าวพี่น้องไงก็เลย มาขอข้าวน้องทงกินมื้อนี้เนาะเอาปลากระป๋องมาให้สามอันแรกกับข้าว อืมเบิ่ง คิดนอนคิดนั่งคิดเด้อ นี่พี่น้องเอ้ย คำเน้นๆเลยเนาะ อ
อืม
ื ม
ถ้าเป็นไปได้นะ กินเป็นกระป๋องเลย
อืมขนาดนั้นเลยบ่น้องทง ได้เนาะ
อืม
บ่ต้องรีบก็ได้ ลองคิดนะครับ เนาะ
อืมนั่นแหละ
ถ้าพ่อแม่พี่น้องคือกันเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าได้คอนเทนต์ดีๆแต่ว่านั่นก็ คอมเมนต์เข้ามาเลยเนาะ อืม
ป๋อง
โอ้แซ่บเลยพี่น้องเอ้ยหิวข้าวนี่ก็แม่น
เตียงทอง
อืม อ่านเป็นอยู่บ่
อ่านเป็นอยู่อันโต
เตียงทองนี้
โดยอ่านเป็นตัว
อ๋อ
ทองนี่แหละ
บ่าวเตียงทองเนาะ ถ้าให้อ่านเบิดนี่บ่มีไผบอกนี่อ่านได้อยู่บ่เจ้า เจ้าเจ้าปอยังก่อน
อ่านได้แต่ทองตัวนี้นะอ่านได้แต่ตัวท้ายมัน
อืม
<laughs>
ลำบากอยู่เสียพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า น้องทงเพิ่นนี่ เฮ็ดเฮ็ด YouTube พี่น้องเอ้ย เอ่อเฮ็ด YouTube แล้วก็ เวลาพี่เวลาน้องกันคอมเมนต์เนาะ อ่านบ่เป็นเนาะ
โดย
อืม
เดี๋ยวใช้น้องอ่านให้ก็ได้
ต้องให้น้องอ่านให้เนาะคอมคอมเมนต์เนาะ
โดย โดย
อืม ต้องให้น้องอ่านแล้วก็น้องตอบแทนอีกพี่น้องเอ้ย ลำบากอยู่เนาะเพราะว่าน้องเพิ่น อ่าบ่เป็นหนังสือพี่น้องเอ้ยจบปยังเจ้าน่ะ
ตัวสาม
จบปสามปสามแต่ก็มันก็เป็นอยู่แต่ว่าแต่ก็
บ่เป็น
เนาะ <laughs> พี่น้อง
ก็บ่ค่อยได้ตั้งใจเรียนมาแล้วนะ
อืมก็เข้าไปก็เข้าออกๆเนาะ
โดย
อืม อืม แซ่บเลยพี่น้องเลย
ติดของกระป๋อม
เมื่อก่อนนะ
โดย
อืมไปน้ำกระปอม
โดย
<laughs> เออ บ่จันคือกันพี่น้องเลยตอนนั้น ตอนยังน้อยโอ้ยมักขนาดของกระปอมนี่เนาะ แต่ว่าก็อด กั้นจนจบมเจ็ดได้พี่น้องเลยแต่ก็บ่ได้เป็นหยังคือเก่าเนาะ ก็เป็นอันนี้แหละพี่น้องเลยเป็นประชาชนทั่วไปเนาะรับใช้สังคม อืม ครับ
อืมครับครับครับ ครับเลย
ครับเลยเนาะ
ปลากระป๋องบ่เตียงทอง
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เจ้าว่านี่นะของเจ้านะมันข่อยได้ตัวนี้เนาะ
ขึ้นไม่ก่อน
ปลากระป๋องปลาเตียงทองก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อืม
ปลากระป๋องบ่เตียงทองก็แซ่บเหมือนกันนะเนี่ย
อืม อืมแซ่บเพียงไง ยังสิไปเข้าเอาเข้านี่ไปอุ่นอยู่บ่ เข้าเย็น
ด้วย
อืม บุญก็ได้นี่พี่น้องเนาะ
มันก็ยังเออ
มันก็บ่ได้แข็งไปไหนเนาะ อืมชื่ออาหารการกินมาแล้วก็ ตุ้ยเลยพี่น้อง อืม เนาะคำใหญ่ๆพี่น้อง อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ
ปลานี่บ่แข็งเนาะ เนื้อปลาแบบนุ่มๆแบบเนื้อแน่นนะพี่น้องนะ
ปลาทูแน่นอน
ปลาสลิดบ่ปลาอย่างเพิ่นเอิ้นเนาะ
แม่นบ่
ปลาสลิดปลาทะเลพุ่นแหละเนาะปลานี่ อืม
มันโตคล้ายๆแบบ ปลาทู
อืม อืม เฮียหันมือ
แซ่บ
อ่ะโอเคพี่น้องไงขออนุญาตกินข้าวกับน้องท่องเพิ่นก่อนนิดนึงเนาะอยู่แห้ง มามื้อนี้ แต่เขาเอามาให้เพิ่นมื้อนี้มาขอกินเหล้าพี่น้องเลย
กินมาแล้ว
อืม นี่แซ่บแซ่บแซ่บ อืมเรียบร้อยพี่น้องไงอิ่มเซยเบิด ปองหนึ่งเนาะอืมคักคักคัก <laughs> ยังเคี่ยวอยู่พี่น้องเลย <laughs> แซ่บคักเนาะเออ เจ้าแบ่งไปให้ภายในแล้วเนาะว่าเสียงเอามาให้
แบ่งทั้งแม่แล้ว
อืมแบ่งไปให้แม่เจ้าจักปองก็
ประมาณเอ่อสี่สิบปลายเนี่ย
สี่สิบปลาย
หน่อย
หอยมันหลายดีบ่มันบ่เสียงเอามาให้เจ้า
ก็ประมาณ เป็นแพ็คมาแล้วเป็น
อ๋อเป็นร้อยเพิ่นได้ใช่เนาะ
โดย
อ๋อแบ่งครึ่งเลยให้แม่
โดยประมาณสี่สิบนี่แหละ
อ๋อ
แล้วก็ แบ่งไว้ให้อัน ลุงพ่อมานะลุงอยู่เตาถ่านนั่นในสิบปอง
อ๋อ อ๋อลุงกับป้านำเอออย่าลืมเพิ่นได้เนาะ
โดยแต่ว่ายัง ยังบ่ทันให้
ยังบ่ทันได้ให้ซ้ำ
โดย
อืมพอดีนะสว่าจันว่าสิ แวะเบิ่งดาวอยู่ว่าสิเอาไปฝากดาวอยู่เนาะอ่าถ้าเจ้านั่นก็เอาไปฝากเพิ่นตื้มก็ได้เด้อเนาะแบ่งกันกินมีอาหารแซ่บๆกับบ่ล่ำบ่ลืมเพิ่นได้เนาะ
โดย
เอ่อพอป้าไม่ดุงกับผู้มีพระคุณเฮาได้พี่น้องเอ้ยเออโอ้ดีดีดีน้องเนาะแบ่งเพิ่นแบ่งพ่อแบ่งแม่แบ่งป้าแบ่งลุงนำเนาะได้อาหารดีได้ของแซ่บกะ แบ่งกันกินเด้พี่น้องเอ้ยอ่ะเนาะเอามื้อนี้เดี๋ยวว่าจันลาก็ได้บัดนี้
โดย
มากินข้าวเจ้าเบิดติ๊บหนึงเนาะ
โดย
เอาไว้อิ่มแล้วก็เซลนี้แล้วบัด <laughs> เอาอยู่ดีมีแห้งนะน้องเด้อเนาะสู้ๆพี่น้องเอ้ยปลอดภัย
โดยโดย โดย
เอ่อระยะเฮือนซานก็กำลัง อ่าต่อเติมเพิ่มให้อีกอยู่เนาะโอ้ดีมุกดีใจน้ำน้องเลยเนาะ
โดย
อ่าซอยน้องแบบอ่าแบบ ครบวงจรคักแน่ดีพี่น้องเอ้ยเนาะเอาจังใดก็ดีมกดีใจนำเนาะมื้อนี้ลาก่อน
โดยสบายดี
โดยสบายดีเนาะน้องเนาะ
โดย
เดี๋ยว บ่จันสิเอาปลากระป๋องไปฝากกันพอลุงเพิ่นก่อนกับแม่ป้าก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้จัก เอ่อจักห้าจักสิบกล่องเนาะบ่จันเอามาน้ำบ่เตียงเพิ่น อ่ากล่องหนึงพี่น้องเอ้ยแก๊สหนึงเนาะ อ่าก็ร้อยกล่องก็แยกย้ายไปหลายครอบครัวเติบแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าเดี๋ยวสิแบ่งให้ทางพ่อลุงเพิ่นนำจักห้าจักสิบกล่องเนาะพอได้อ่ากินแล้วกับพี่น้องเอ้ยบ่ได้เยี่ยมยามแล้วแต่ลนแล้วไปอัปเดตเบิ่งใกล้แล้วก่อนพี่น้องเอ้ยเอ่อออกแม่แพ้ลูกหลายแล้วบ่เนาะไปซะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เนาะมื้อนี้บ่าวจันกะ อำลาสำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันใหม่มื้อหน้า สำหรับมื้อนี้เด้อเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขูสู่คนพี่น้องเอ้ย อ่าสบายดีเนาะป้าโตพี่น้องเอ้ยงามงามเฮือนน้องทงเนาะ คักอีหลีพี่น้องนกกระจาบบินเข้าก็บ่ได้บาดนี้ <laughs> เออเอาเนาะดีใจดีใจพี่น้องเอ้ยไปก่อนเด้อเนาะ